เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire และวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมใหม่ที่ว่าเข้ามานั่นเองนะผมซึ่งกิจกรรมนี้บอกเลยว่ามีสุ่มนะครับผมและยังมีเขาเรียกว่าเหรียญโทเค็นการันตีให้คุณอีกนั่นเองนะครับผมทุกคนก็พี่ก้าถือโอกาสมารีวิวของใหม่เลยละกันนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปไปประมาณ2วัน3วันเนาะพอดีพี่ก้าป่วยไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับผมทุกคนก็เลยกลับมาถ่ายคลิปกันนะครับผมโอเคก็อันนี้คือเคียวที่ว่าได้กิจกรรมนะผมพี่ก้าไม่ได้รีวิวเหมือนกันแต่พี่ก้าก็ซื้อมาแล้วนะครับผมทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูใน Lucky Royale กันนะครับผมทุกคน ไม่ใช่ skin AWM นะ AWM เราสุ่มไปแล้วลูกมันคือตัวนี้นะครับนะคลังปาร์ตี้นักสะสมนั่นเองนะครับผมใน Lucky Royale นะผมซึ่งก็จะมีไอเทมเนี่ยมากมายเลยนะครับผมทุกคนนี่มีทั้งปีก ice wall ล่มแล้วก็ airboard แล้วก็เซตต่างๆนะครับผมแต่มันจะมีเซตใหม่อยู่นะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะได้เป็นชิ้นนะไม่ได้เป็นเซตนะผมนั้นเราก็สามารถเอาโทเค็นตรงนี้ในด้านบนเนี่ยไปแลกได้ถ้าเกิดใครเกลือนะครับผมทุกคน โดยมันจะใช้ทั้งหมดเนี่ย90โทเค็นนะครับผมทุกคนครับชุดนี้เลยนี่โอเคก็เดี๋ยวกล้าจัดโชว์น้องๆเลยดีกว่านะครับผมทุกคน5ครั้ง79เพชรเราจะหมดเท่าไหร่วะเนี่ย90,000 950,000เพชรไปลุย ปึ๊บ โบะ เอ้ย ได้โทเค็นโอ้โห โอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับโอ้โห10โทเค็นมาด้วย โทเค็นกวาดเรียบ รางวัลอื่นไม่ต้อง ไม่ดีใจแล้วตอนแรกดีใจนึกว่าจะได้แบบ ทรงเซตอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ฮะ โทเค็นครับอุ้ยได้กระเป๋าด้วยกระเป๋าปีก โอ้ยนี่ผมต้องกดแบบนี้อีกนานเพราะนี่ จริงๆโทเค็นไม่ควรขึ้นสุดยอดไปเลยอ่ะ เนี่ยมันก็ reset ดวงไปเรื่อยๆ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  โอ้โห รัวๆแล้วกันครับผมก็ได้ชิ้นส่วนอื่นอยู่นะได้ไอ้บอร์ดได้ชุดผู้ชายอยู่นะครับ41โทเค็นแล้วครับ เอาเข้าไปเอาเข้าไปโทเค็นนี่ออกดีดี ไอ้ง่ายสุ่มเอาโทเค็นไปแลกชุดกิจกรรมใหม่ ตั้งชื่อให้ใหม่เลย โอ้โห การเหนือกาท้อ การเหนือกาท้อ 73อีกนิดนึงอดทนหน่อยรำคาญตรงนี้ โอ้โห77 85แล้วครับผมทุกคนจะครบแล้ว ครบทีเถอะ โอ้โห ขาดอีกแค่หนึ่งอ่ะสุ่มครั้งเดียวพอน่าจะออกโทเค็น นั่นไงชัดเลยผมทุกคนครับโอเคก็ไปกล้าสุ่มมาได้แล้ว90โทเค็นนะครับผมทุกคนก็ไปกล้าเสียเพชรไปประมาณที่900กว่าๆนะครับผมทุกคน900กว่าเพชรนะครับผมทุกคนครับแล้วก็ไม่ใช่900กว่าเพชรดิ1,100เพชรนะครับผมทุกคน 1,100 เพชรนะครับผมเพื่อนแล้วก็ได้มา90โทเค็นครับ โอเคกล้าขอแลกชุดเลยดีกว่าเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าชุดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมทุกคนแลกกันเลยครับ ฟึบสุดยอดไปเลยโอ้โหระดับขั้นสีทองซะด้วยเฮ้ยแต่สวยอยู่ชุดผู้หญิงผมทุกคน เติมเงินเข้ามาผมก็อย่าลืมผมก็มีกิจกรรมเติมเงินด้วยนะผมเติม199เพชรคุณจะได้ในส่วนของไอเขาเรียกว่าไอวอลตัวใหม่นะครับผมทุกคนแล้วก็ในส่วนของ1เพชรจะได้รับในส่วนของกระเป๋านะครับผมซึ่งพี่ก้าจะเอา2ชิ้นนี้ไปรีวิวทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่ก้ายังไม่ได้รีวิวน้องๆได้ดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมเซ็ตมันก็พี่ก้าเปิดใช้งานเลยครับนี่เลยจะมีหมดเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็แว่นต่างเขานะครับผมทุกคนหมด5ชิ้นเนาะอ่ะเรามาดูในส่วนเสื้อดีกว่านะครับผมในส่วนเสื้อนะครับผมทุกคนครับเขาสามารถซ่อนเกาะได้แล้วก็ซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับผมทุกคนก็คือซ่อนได้ครบเลยนะครับผมทุกคนแต่พี่ก้าจะไม่ซ่อนกระเป๋าไปนะเพราะพี่ก้าจะไปรีวิวกระเป๋าใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับที่ว่าเราได้มาเนาะแต่ว่าชุดไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมจากชุดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเอฟเฟกต์ภายในชุดที่ว่ามันแสดงอยู่ก็จะเป็นคล้ายๆดวงวิญญาณอยู่ ด้านหลังนะครับผมเห็น
We all deserve the truth.
ปะ นั่นแหละครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในเกมมันดีกว่านะครับผมกับ ice wall ใหม่กระเป๋าใหม่แล้วก็เซตใหม่ของเรานะครับผมทุกคนเอาละครับเรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วเอ้ยกระเป๋าตัวนี้เนี่ยมันดูเข้ากับชุดนี้ด้วยนะสีฟ้าเหมือนกันเลยนะ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ไปนะครับผมทุกคนแล้วมันก็ไม่ได้เกะกะอะไรมากมายนะครับผมเพื่อนครับถือว่าโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวเราขอเอ้ยนี่ท่า ตึ๊ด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 พนมพนมโอ้โถ มายืนอยู่พอดีนะเองเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดเอ้ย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 มึงไม่คิดจะขยับตำแหน่งอุ้ยโอ้โหตายเลยเหรอเพื่อนโอ้จะมาดูในเกมดีกว่าผมทุกคนครับ สวปไปกล้ากระโดดลงมาแล้วจ้าอุ้ยเท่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 ชุดผู้หญิงก็เท่อยู่ผมว่าถ้าเกิดใครเป็นแบบสาวๆเนี่ยผมว่าชุดนี้น่าจะตอบโจทย์นะมันก็สวยนะครับมันดูแบบมีสง่าราศีนะครับผมทุกคนและมันซ่อนกระเป๋าก็ได้อีกซ่อนเกาะได้อีกนะครับขอเดียวอย่ามีใครมายุ่งผมว่าพอตอนเนี้ยขอร้องเถอะ ไม่อยากจะฆ่าคนไม่ใช่อะไรหรอกครับผมเพราะเรามันตึงจัดไง ผมไม่อยากจับฟาร์มานะเพราะว่าทุกคนรู้แล้วผมตึงแค่ไหนครับผมว่าจะเล่น VS เกมนี้ครับเดี๋ยวขอหาของก่อนแป๊บนึงครับโอเคพี่ก้าขอยัดซื้อไอวอลก่อนเลยนะผมจะได้รีวิวกับน้องๆได้ดูกันก่อนเลยนะครับผมเปิดคลิปกันมาเนี่ย อ่ะพี่ก้าตั้งบอลทุกคนดูนะครับผมบุ้มนี่นะผมอุ้ยเอาจริงนะแอบสะดุ้งตกใจนะครับผมตั้งมามันเหมือนหน้าตัวละครแบบมองมาที่เราอะผมทุกคนดูดิโอ้โหแล้วแบบหลุดโฟกัสสายตาไม่ได้นะครับผมนะกับใบหน้าอันใหญ่ที่ผมที่ตั้งตรงหน้าเราเนาะอ่ะพี่ก้าลองจอยวอลทุกคนดูนะครับผม ice wall เมื่อมีรอยร้าวจะเป็นสีขาวนะครับผมด้วยปกติเนี่ย ice wall ส่วนมากเวลามีรอยร้าวจะเป็นสีดำนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นสีขาวมองเห็นได้ชัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมทุกคน ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปฟาร์มมันต่อครับไม่น่าจะมีใครนะแถวนี้เพราะว่าผมมารีวิวค่อนข้างที่จะไกลอยู่ครับผมทุกคน แต่ถ้าเกิดอยากมีคนคล่องก็เข้ามาแค่นั้นแหละก็ได้หมดอยู่แล้วก็ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรมาได้ฮัลโหล baby แถวนี้มีคนนะเปล่าอยากได้ VSS จุง เฮ้ยเราไปลองดูที่หีบครับเผื่อในหีบมันอาจจะมีครับผมทุกคนโอ้โหไม่เจอ VSS เลยครับ เอ้ยข้างในมี ice wall ก่อนเราต้องมาแอคคุมคุณนะ ตายตายตายนี่ผมไม่ต้องเล่นไอ้ปืนสกาเหรอเนี่ยโอ้ยหูแตกหูดับกันงานนี่แหละเฮ้ยผมเจอ M14 ว่ะเปลี่ยนปืนเลย อัพปืนเลยก้า นั่นแหละสุดในรุ่นละงานนี้มึงเอ้ยโดนผมมันเละผมบอกให้เฮ้ยด้านหน้ามีคนแล้ว เรียบร้อยดีหนูอย่างเงี้ยนี่ตั้ง ice wall โชว์ไปแอคหนึ่งทีครับเก็บของก่อน เฮ้ยด้านซ้ายมีตัวผมเห็นแล้วด้านซ้ายมีตัววิ่งขึ้นไปอยู่ครับผมทุกคนอาจจะเป็นไอ้คนดีที่มาท้าเขาในเมืองเมื่อกี้ครับ ไอ้น้องไอ้น้องมาดูกระเป๋าพี่เปล่า ice wall พี่เปล่า พี่เติมมา199เพชรเลยนะอีหนูจะ โอ้ย ice wall หลายชั้นได้ด้วยฮะนี่ฮะ นี่ไงโดนไงทะลึ่งไงไม่ดูรุ่นไงตอนทะลึ่งอ่ะไอ้น้องดูชุดพี่ดูกระเป๋าพี่นี่ไอ้นี่
Double kill.
ice wall แอคซ่อมกรอบไปหนึ่งทีผมทุกคนแน่ดวงตาเต็มๆมีหนู แม่งเอ้ยจีดจานจริงกว่าเราเนี่ยอุ๊ยแต่วงแรงกล้าวงแรงกล้ารีบวิ่งเถอะ นั่นผมเห็นเสียงคนครับ
Triple kill.
อะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมไม่เติมยาก่อนอะไรหนูแล้วค่อยมาห้าว
Quadra kill.
ทีหลังจำไว้เติมยาก่อนแล้วค่อยมาห้าวพี่ก้าเขา พี่ก็ของจริงเด้อ เอ็งคิดพี่ก้าเป็นของเล่นเหรอไอ้หนูโดนไปดิ เรียบร้อยหอยเสียบเอาไป5 คิวตั้งวอลอีกทีตั้งให้วอลอีกทีตั้งให้2ชั้นด้วย2คนเอาไป2ชั้น โชว์ไปแอคไปครับ จริงๆน่าจะเอาเคียวมาแอคด้วยนะแต่เราหาเคียวไม่เจอผมทุกคนนะ ไม่เป็นไรช่างมันละกัน ไปถามตัวมานั่นหรอ เจาะเลยเจาะเลย เจาะเลยเจาะเลย เรียบร้อย
Dominating.
อะตืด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 อะตั้งบอกก่อนตั้งบอกก่อนแล้วก็เต้นอะตืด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 ไอ้ยะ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  โชว์แล้วก็เป่าโชว์ทางไอวอลโหชุดใหม่เซ็ตใหม่ เฮ้ย เหลือ4คนมันดูเงียบๆจังวะ ไอ้ตัวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะอยู่ก็วิ่งมาฮะเมื่อกี้เนี่ย เงียบเว้ยแล้วเขาไม่สู้เลยเอ้ามีคนตายหมอกเอาอีหนูไปทำอะไรนอกหมอกอีหนู อ้าวขาขาดดิหนู มายืนทำอะไรงั้นไหนหนูเอ้ยเอ้ยตัว อ้าวไปอีกหนึ่งอ้าวเหลือตัวเดียวแล้วเอ้าแชมป์แล้ว อ่ะอ๋อตายหมอกไปหนึ่งโทษ งงเลยผมทุกคนอดตั้งไอ้วอลเลยไม่ทันตั้งตัวเมื่อกี้ โอ้โห มันตายตอนอ๋อตอนที่เรากระโดดลงมาเป็นคนเสียชีวิตใช่แหละตอนนั้น
You all.
ชัดเลย7 คิวนะครับผมทุกคน
I see everything now.
เฮ้ยชุดสวยจริงชุดสวยโอเคครับผม เอาละครับผมนะก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวเซตใหม่ของ เรานะผมแล้วก็
We all deserve the truth.
ไอวอลใหม่กระเป๋าใหม่นะครับผมเอามาใส่ชุดนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยแบบว่ามันไม่ค่อยแบบฉีกจากกันเยอะนะมันคล้ายๆกันอยู่นะผมซึ่งใส่ด้วยกัน
We all deserve the truth.
ก็ถือว่าเท่อยู่ครับผมทุกคนโอเคใครชอบคลิปพิก้าสุ่มของนะผมคลิปพิก้ารีวิวลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้พิก้าด้วยนะครับผมวันนี้พิก้าต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ